สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวเตียงบ้านนาขาเลาะคือเก่าเนาะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินส้มตำกุ้งสะดุ้งพี่น้อง มีผักกะผักสลัด มีถั่วฝักยาว แล้วก็ผักชีลาว มักแตงพี่น้องมื้อนี้ผักมาหลายมื้อนี้พี่น้องผักมาหลาย มาจ้ามากินนำสาวเตียง อยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศก็มาเด้ออยู่ไกลอยู่ไกลก็มากินนำสาวเตียงเด้อจ้า แซ่บๆคือเก่าหั่นล่ะ ส้มตำ กุ้งสะดุ้งพี่น้อง โอ้ยแซ่บมื้อนี้กะ นี่ มาจ้ามา มากินนำสาวเตียง มีแคบหมูนำ หมูกระจกแคบหมูกระจกมากินกับ กรอบๆมาแซ่บคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ น้ำปลาร้า แซ่บๆนัวๆลงมือแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ อืมสดแต่น้ำยัง แซ่บแล้วพี่น้อง มาแซ่บคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ ตำกุ้งสะดุ้ง แซ่บๆกินผู้เดียวเด้อมื้อนี้กะ อืม อืมข้าวขอพี่น้องแซ่บท้อง ตำเผ็ด อืม คุยกันง่ายๆแล้วกับกุ้งนำ อืม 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 แซ่บพี่น้อง กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แคบหมูกรอบๆ จังมันหมดพี่น้อง ใส่มือยุบอยู่เด้อ ถาดบางใหญ่หนึ่ง น้ำปลาแดกปลาร้าแหลกปีๆพี่น้อง แซ่บๆ ผักมาเป็นสวนมาเนี่ย บ่มีผักก็บ่แซ่บดอกพี่น้องต้องมีผัก ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีพี่น้อง หิวข้าว หิวข้าวแห้งพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ลมพัดประตูพี่น้องลมแห้ง กุ้ง กุ้งตัวใหญ่ ไอ้ยอง อ๋อไม่ช่วยอ่ะ ท่านประชาย
เห็นแล้วไงนี่
อืมพี่น้องเอ้ย กุ้งตัวเด้งๆเลย แซ่บเต็มถาดบักไง ยองเอ้ย โอ้เผ็ดสะใจเลย อืม อืม เอาไปแล้ว พี่น้องเหลือหน่อยเดียวนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเตียงเลยเด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งนะ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้ก็สาวเตียงไปก่อนสบายดี